เวลาเที่ยงเที่ยง สวัสดีครับผมชื่อนายเที่ยงมวยดีนะครับการเลือกตั้งทุกครั้งนี่ผมจะใช้ขี่ม้าคู่ใจซันนี่ครับมาเลือกตั้งทุกครั้งนะครับชื่อเที่ยงแล้วก็เป็นการรณรงค์ให้กับชาวบ้านนี่ออกมาเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับชื่อเที่ยงที่นี่ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์มวยเมืองพิมายพิมายเมืองมวยครับเป็นเอกลักษณ์ของคนพิมายครับจะ เป็นผมนี่เป็นตัวแทนขี่ม้ามาเลือกตั้งครับขอบคุณครับขอบคุณ
เอาพูดมาพูดมา เที่ยงพอดีใช่ไหมครับผม
ครับผมเที่ยงพอดีครับ สามเก้าสี่หมู่หนึ่งในเมือง
เก้าสี่นายเมี่ยง
ครับ ครับนั่นนายมึงเที่ยงมวยดีสามสอง
ลำดับที่สามสองสาม
สามสองสามครับ
เชิญคัดกรองก่อนค่ะ
เดี๋ยวมาผูกกันเด้อ
จ้า
อ่าอวยมาลูกมามาผูกไว้ก่อน มาได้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  คอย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 นะ อ้าวสวัสดีครับท่าน อ้าวสวัสดีครับ
สามหกจุดหกจุดแปด
อ่า
มันร้อนนะคะอากาศร้อนนะคะ โอเค
อ้าวอย่าเพิ่งรอรอ
บัตรประชาชนค่ะ
เออลืมไปสามสามศูนย์ สีชมพูเลือกสมาชิก
ค่ะ
สีม่วงเลือกนายก
ค่ะ
โอ้โหกินมาเลย โอ้ อ่าหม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 า นายก คนชื่อเที่ยงมาตอนเที่ยงเลือกตั้งตอนเที่ยงแล้วก็ไปชี้เนี่ยแนะนำให้เขามาใช้สิทธิ์เยอะๆครับ เป็นเอกลักษณ์ของคนพิมายครับ รอรอรอ